สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้นะครับ ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครอง ในกรณีที่ อาคารบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยทรุดแตกร้าวนะครับ เพราะว่าเทศบาลเนี่ยไปเจาะถนน วางท่อร้อยสายไฟ ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้หรือไม่นะครับ ซึ่งเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 654/2557 นะครับ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับ เทศบาลเนี่ยเขาได้จัดทำโครงการวางท่อร้อยสายไฟฟ้า และสาธารณูปโภคใต้ดิน ผ่านถนนบริเวณหน้าบ้านของนายฟ้า ซึ่งเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้2ชั้น มีอายุไม่น้อยกว่า 30 ปี โดยชั้นบนเนี่ยเป็นที่พักอาศัย ส่วนชั้นล่างเนี่ยเปิดเป็นร้านค้านะครับ โดยการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยมีการเจาะถนนเพื่อวางท่อด้วย ต่อมาเนี่ยนายฟ้าพบว่า ผนังบ้านเนี่ยเกิดรอยร้าว และพื้นอาคารก็ทรุดตัว เป็นเหตุให้ต้องปิดกิจการร้านค้าเพื่อซ่อมแซม และก็สูญเสียรายได้ด้วยนะครับ นายฟ้าจึงได้แจ้งไปยังเทศบาลหลายครั้ง เพื่อให้มาตรวจสอบและชดใช้ค่าเสียหาย แต่ว่าเทศบาลก็เพิกเฉย โดยโต้แย้งว่าเหตุที่อาคารทรุดตัวเนี่ยน่าจะเกิดจากการต่อเติมผนังด้านในอาคารเอง และคานก็ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ ส่วนพื้นที่ร้าวเนี่ยก็อาจจะเกิดจากน้ำท่วมทำให้น้ำขัง แล้วก็พัดเอาทรายรองพื้นไปทำให้พื้นทรุดตัวนะครับ นายฟ้าเนี่ย จึงได้นำเอาคดีไปฟ้องเพื่อขอให้ศาลปกครองเนี่ยมีคำพิพากษาให้เทศบาลชำระค่าเสียหายพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับ ทีนี้เรามาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลนะครับ ศาลปกครองสูงสุดรับฟังความเห็นของพยานผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้พื้นอาคารทรุดตัว และผนังแตกร้าว ว่าอาจจะเกิดจากการสั่นสะเทือนขณะก่อสร้าง โครงการวางท่อร้อยสายไฟฟ้า และสาธารณูปโภคของผู้ถูกฟ้องคดี เมื่ออาคารของผู้ฟ้องคดีนะสร้างมานานแล้ว และยังคงรักษาโครงสร้างเดิมที่เป็นไม้อยู่ ย่อมต้องได้รับผลกระทบที่เกิดจากแรงเจาะดันท่อที่อยู่ใต้ดิน แต่สาเหตุที่ทำให้พื้นอาคารทรุดตัว และผนังแตกร้าวเนี่ย ก็อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ แม้ผู้ถูกฟ้องคดีจะอ้างว่าอาคารของผู้ฟ้องคดีนะมีการต่อเติมที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม และมีอายุไม่น้อยกว่า 30 ปี แต่การดำเนินการโครงการของผู้ถูกฟ้องก็คือเทศบาลเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาคารเกิดความเสียหายนะครับ ดังนั้นเนี่ยเหตุเดือดร้อนของผู้ฟ้องคดีในฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จึงเป็นผลโดยตรงจากการสั่นสะเทือนขณะก่อสร้างการวางท่อร้อยสายไฟฟ้า และสาธารณูปโภคใต้ดิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดให้มีและบำรุงทางระบายน้ำและบำรุงการไฟฟ้าตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาลตามมาตรา 53 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 7 ประกอบมาตรา 56 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 ถือเป็นการกระทำละเมิดอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายว่าต่อผู้ฟ้องคดีนะครับ แต่ถึงแม้ว่าความเสียหายของอาคารเนี่ยจะเกิดจากการดำเนินการของผู้ถูกฟ้องคดีหรือเทศบาลก็ตาม ผู้ฟ้องคดีในฟ้านะครับ ก็ได้ต่อเติมอาคารในลักษณะที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม อันเป็นส่วนที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่ออาคารเช่นกัน จึงกำหนด ค่าเสียหายเป็นค่าก่อสร้างอาคาร ให้แก่ในฟ้าผู้ฟ้องคดีเนี่ย2 ใน 3ของราคาที่เรียกร้อง ส่วนค่าเสียหายที่ต้องปิดกิจการชั่วคราว ให้คิดเป็นรายวันเป็นระยะเวลา 1 เดือน ส่วนค่าจ้างเขียนแบบแปลนถือเป็นค่าเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีหรือนายฟ้าเนี่ยจำเป็นจะต้องกระทำเพื่อให้ทราบว่าอาคารได้รับความเสียหายเท่าใด จึงเป็นค่าเสียหายที่ไม่อาจกำหนดให้ได้นั่นเองนะครับ